สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องพระนุนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขึ้นจากดำนานะคะ พอดีไปร้านค้านะคะ ผู้เฒ่าเพิ่นมาแต่วัดนะคะ เพิ่นก็เอาหน่อไม้ให้นะภาษาก็เลยจะมาต้มไว้แกงเที่ยงนะคะ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงค่ะ เอฟ ซี หน่อสวยๆใหญ่ๆเลยนะคะ ต้มไว้ต้มไว้ ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงเราก็จะแกงนะคะ ว่าสิบ่แกงเหรอลุงเสือเราว่าแกง หน่อเดียวก็กินบ่เบิดแล้วเนาะ หน่อใหญ่ เพิ่นจะเอาแต่ยอดอ่อนๆเลย เอาทั้งหน่อไม้เอาทั้งบวบให้นะคะ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงอยู่วัดมันเยอะนะคะ เอฟ ซี เพิ่นปลูกไว้เยอะนะคะ เป็นแถวอ่อนมากเลย เอฟ ซี หน่อไม้ไผ่เลี้ยงเนื้อมันจะอ่อนจะนิ่มนะคะ เหมือนกันกับหน่อไม้ไผ่กิมซุงนะคะ กิมซุงก็อ่อนอ่อนนะคะ สองหน่อเผาไว้ซุป แกงหน่อเดียว นี่ก็เยอะแล้ว ใส่บวบใส่ผักเข้าไปอีกนะ หน่อนึงนะคะ แกงหน่อเดียวพอแล้ว สองหน่อนี้เราเผาไว้ซุปนะคะ นี่ก็เยอะแล้วนะคะ แกงเยอะไม่อร่อยนะคะ แกงถ้วยสองถ้วยพอดีแซ่บนะคะ เราก็จะก่อไฟนะคะ ใส่ถ่านนะคะ อ่าเสร็จแล้ว ใช้ถ่านด้วยใช้ฟืนด้วยนะคะ กลัวน้ำแห้งนะใส่ไว้เยอะๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะแช่ข้าวไว้แช่ข้าวเบือไว้นะคะ ไฟติดแล้วนะคะ ภาษาก็ต้มไว้นะคะแล้วก็จะไปดำนาเนาะใส่น้ำไว้เยอะอยู่เนาะ ต้มน้ำเดียวนะน้ำเดียวก็จืดนะคะใส่น้ำไว้อีก ใส่เบิดเลย แล้วก็แช่ข้าวเบือไว้เรียบร้อยนะคะ ก็ เดี๋ยวค่อยไปเอานะคะย่านางนะเครือย่านางเรามีอยู่นะคะ นี่อย่าใส่ ยอดฟักทองก็มีนะคะ เอฟ ซี มันไม่เป็นลูกนะคะอ้าว อ้าวสับปะรดลุงเสือ สับปะรดลุงเสือเป็นหัวแล้วพี่น้อง ลุงเสือปลูกนะคะนี่ข้างบ้านนะคะโอ้เป็นหัวแล้วสับปะรดนะคะ สิได้ชิมแล้ว มะละกอนะคะโดกนะคะ ก็ตำบ่อยอยู่นะช่วงนี้ช่วงทำงานนะคะก็จะตำบ่อยนะคะ โอ้ยคุณยอดฟักทอง รกมากเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปเด็ดนะ เราค่อยไปเด็ดมาลอกนะคะ มะละกอนะคะมะละกอมีหลายต้นอยู่ นะต้นที่เป็นลูกก็มีอยู่สองนะคะโอ้ยต้นหญ้าข้างบ้านพี่น้องเอ้ยรกอือคือนะ ก็รอให้ลุงเสือเสร็จ เสร็จดำนาเนาะค่อยตัดทีเดียวนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่มีเวลาตัดไม่มีเวลาทำต้องเร่งดำนาก่อนนะคะคุณ รกเบิดเนาะแถว ต้นดอกไม้นะคะรกต้นดอกไม้พี่น้องเอ้ยต้น ดาวกระจายนะคะ นะเต็มตึงเลยจะได้ตัดลง เป็นป่าอยู่ ดอกสีส้มนะ เอฟ ซี สวยมากนะคะ นะ เดี๋ยวเราก็จะได้ตัดลงนี่ไงหน้าฝนมันจะต้นใหญ่ต้นสูง เดี๋ยวก็ตัดลงให้มันเตียนนะคะมันจะได้ไม่รกนะคะ เดี๋ยวลุงเสือก็จัดการละดำนาเสร็จนะคะ ตอนนี้ลุงเสือก็ดำนารออยู่นะคะภาษามาต้มหน่อไม้ แช่ข้าวเบือไว้นะเสร็จแล้วไปดำนากันต่อนะ เอฟ ซี ลุยต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระนุนะคะ ช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ โอ้ยสะออนแต่หมากละมุดเลย เอฟ ซี เอ้ยดกคักดกแน่ เดี๋ยวพามาดูอีกรอบหนึ่งนะ ปาดเบิ่งความดกโหลด โพดโพบักโมบักแตง พูดนะพวงนี้หกลูกนะคะ เอฟ ซี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยหก พวงนี้สาม พวงนี้สี่ พวงนี้สอง พวงนี้ก็สี่นะคะโอ้ยดกครับดกนี่ พวงนี้ ห้านะคะพวงนี้ห้าลูกนะ พวงนี้ก็สามสี่โอ้ยพวง ดกดกผลข้างบนนะคะ ดกคักดกแหน่โอ้ยสะอ่อน